ยินดีต้อนรับสู่ PrimaTalk รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหามุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพ ความงาม และแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต เส้นผมไม่ได้เป็นเพียงเส้นสายเพื่อความงาม แต่คือภาพสะท้อนของบุคลิก ความมั่นใจ และอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ความงดงามของเส้นผมไม่ได้หยุดอยู่แค่สิ่งที่ตาเห็น แต่คือพลังที่เชื่อมโยงจากภายใน และวันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์ผู้มากด้วยประสบการณ์มาร่วมแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับเรา คุณหมอณิชาแก้วประสม แพทย์วุฒิบัตรผิวหนัง และศัลยกรรมความงามผิวหนังจาก Eleven i Clinic วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่เชื่อว่าจะเปลี่ยนมุมมองของใครหลายคนไปอย่างสิ้นเชิง Hair is Identity when confidence begins at the roots ความมั่นใจบางครั้งอาจไม่ได้เริ่มที่หัวใจ แต่อาจเริ่มจากเส้นผมที่งดงาม แข็งแรง และมีชีวิต ดิฉัน สุธิดา กาญจนกันติกุล รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ และจะพาทุกท่านไปร่วมค้นพบแรงบันดาลใจครั้งใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกิฟต์
ค่ะ เข้าสู่คำถามสำคัญคำถามแรกเลยนะคะ ที่เรามานั่งพูดคุยกันในวันนี้นะ หลายคนคงอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าคำว่าเส้นผม
อืม
ของเรานั้นนะคะ มีส่วนสำคัญต่อภาพลักษณ์ของเราอย่างไรคะ
สำคัญมากนะคะคุณกิฟต์เพราะว่าเส้นผมเนี่ยมันก็จะเหมือนมงกุฎหรือกรอบของหน้า
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะเป็นหน้าเป็นตาให้เราเสมอนะคะ
ค่ะ
ถ้าเส้นผมมีความโดกหนาสมบูรณ์แข็งแรงมีความมันเงา
ค่ะ
มีน้ำหนักสวยงามนะคะ
ค่ะ
มันจะเสริมสร้างบุคลิกและความมั่นใจ
อา
แต่ถ้าเราขาดสิ่งนั้นไปเมื่อไหร่เนี่ยบุคลิกและความมั่นใจส่วนตัวลดถอยลงเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเส้นผมก็มีส่วนสำคัญจริงๆนะคะ ที่จะส่งเสริมในเรื่องของภาพลักษณ์ของเรานะ แล้วก็ส่งเสริมทางด้านจิตใจ ก็คือเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเราด้วยค่ะ
ใช่
แล้วปัญหาผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้านเกิดจากอะไรบ้างคะ
มันเป็นได้จากหลายสาเหตุนะคะคุณกิฟต์
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะคะก็จะคิดถึงเรื่องของพันธุกรรมผมบางนะคะแต่มันยังมีสาเหตุปัจจัยอีกตั้งครึ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้ผมร่วงเยอะขึ้นผมบางลง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อา ค่ะ
ตามระยะเวลานะคะจะเป็นปัจจุบันทันด่วนหรือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้
ค่ะ โอ้ ต้องแอบถามแล้วค่ะว่า
ใช่ค่ะ
สาเหตุนั้นคืออะไรบ้างคะ
หลักๆง่ายๆเลยก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มาสัมผัสเราก็คือสารเคมีแชมพูสีนะคะสารจัดแต่งทรงผมสเปรย์ต่างๆ
ค่ะ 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 อา
styling ต่างๆรวมไปกระทั่งถึงการทำมัดผม
ค่ะ อ๋อเหรอคะค่ะ
นะคะปล่อยผม hair extension นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ภายนอกนะคะกระเถิบเข้ามาอีกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นปัจจัยเริ่มภายในนะคะพันธุกรรมวางไว้ก่อนอันนี้ถ้ามีร่วมด้วยก็ไม่เป็นไร
ค่ะ อา อา
นะคะ
ๆ ๆ
โรคหนังศีรษะนะคะหรือโรคภายในที่เชื่อมกับสุขภาพหนังศีรษะอันนี้ก็สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยสามารถเกิดควบคู่กันได้
ค่ะ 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 อา
ค่ะไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น cut off มีหนึ่งภาวะเท่านั้นในหนึ่งคน
โอ้โฮ
ค่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เรามีปัญหาดังกล่าวสามารถเกิดขึ้นได้หลากหลายสาเหตุ หรือแม้แต่กระทั่งเป็นหลายสาเหตุเกิดร่วมกันก็ได้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ มันไม่มี one single solution นะคะ
อา
มันอาจจะเกิดร่วมกัน เราต้องวิเคราะห์ปัญหาให้ได้นะคะแล้วก็มาทำการชั่งน้ำหนักของปัญหา
นี่ค่ะ ค่ะ
ว่าอะไรคือภาวะเร่งด่วนกว่า
นี่อา
หรือจะทำควบคู่กันไป อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะในการเสริมสร้างเส้นผม
ค่ะ โอ้โฮยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมถือว่าเป็น direction ที่ดีนะคะของ เอ่อ สำหรับผู้ที่มีปัญหา เอ่อ เส้นผมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศีรษะล้าน
ค่ะ
ผมร่วง หรือว่าผมบาง การหาสาเหตุนะคะ เป็นสิ่งสำคัญก่อนจะนำมาซึ่ง solution ซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยกันค่ะ แล้วอาการผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้าน มีลักษณะอย่างไรคะ
สังเกตง่ายๆนะคะคุณกิฟต์ก็ดูจากจำนวนเส้นผมที่ร่วงในแต่ละวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ เราโดยปกติเนี่ยเราจะมีเส้นผมที่ร่วงเนี่ยไม่ไม่ไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยเส้น
ค่ะ
นะคะ แต่น้อยกว่านั้นในระยะเวลานานๆเนี่ยก็ต้องมาดูประวัติอีกว่ามันสำคัญไหม
ค่ะ อา
นะคะ แต่ถ้าจำนวนที่มากเรื่อยๆ
ค่ะ
หรือมากคงที่ไปเรื่อยๆ เกินร้อยเส้นต่อวันเนี่ยต้อง
ค่ะ
take action
อา
นะคะ อันที่สองก็คือเรามีภาวะผมร่วงหรือผมบางเป็นหย่อมๆหรือเปล่า
ค่ะค่ะ
นะคะหรือเป็นแล้วงอกใหม่ได้และกลับมาเป็นอีกหรือเปล่า
อา อา
อันนี้ก็สำคัญนะคะ ก็เป็นจุดสังเกตอีกนิดหนึ่งที่คนไข้ต้องใส่ใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่
อา
บางท่านไม่เห็น แต่คนที่สังเกตเห็นคือช่างผม คนที่ทำผมให้เราทุกวัน
<chuckles> จะทักเลย จะทักเลยค่ะ
ใช่ค่ะเขาจะน่ารักมาก เขาจะเป็นคนแรกที่แบบ
ค่ะ
คุณผู้หญิงคะ คุณผู้ชายคะ
อา
เราเห็นสิ่งนี้นี้นี้
อา
นะคะ
ค่ะ
เราเราก็อาจจะต้องคิดว่ามันต้อง take action แล้วล่ะ
ค่ะค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอันที่สองที่ต้อง
ค่ะ
เอ่อคิดประมวลไว้ในใจว่าเราเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อย่างที่สามก็คือเรื่องของการที่เราหวีผมเองทุกวันแล้วเราก็เห็นหนังศีรษะโชว์ขึ้นมา จากการแสก
โอ้ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเรามองตรงในกระจกเนี่ยเราจะเห็นหนังศีรษะนะคะ มองผ่านม่านไหลผมเข้าไปเราจะเห็นหนังศีรษะ
อา อา
เรียกภาษาอังกฤษเรียก see through scalp
ๆค่ะ
นะคะ เหมือนเราใส่เสื้อบางเราจะเห็นเนื้อใช่
อาเราจะเห็นเออค่ะ
นะคะ นั่นก็คือเหมือนว่าม่านผมนั้นนะบางลงแล้ว
โอเคค่ะ
นะคะ อันนี้ take action นะคะ อย่าอย่านิ่งนอนใจหรือไรผมนั้นร่นเถิกขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ ตามระยะเวลา
อา
นะคะ อย่างอื่นก็จะเป็นอาการบนหนังศีรษะเช่นเรามีแสบ
ค่ะ ค่ะ
เจ็บ ตึง คันนะคะ
ค่ะ
บนหนังศีรษะ
อืม
อาจจะเป็นเป็นเป็นหายหายหรือเริ่มเป็นบ่อยเป็นนาน เราเกาหนังศีรษะ
ค่ะ ค่ะ
มีเลือดออกมาเลยเกาหนักขึ้นนะคะ
อา
หรือว่ามีรังแคค่ะคุณกิ๊ฟ
ค่ะ
ก็จะเป็นสัญญาณเตือนว่าเราอาจจะมีภาวะไม่สมดุลละบนหนังศีรษะของเรา
ซึ่งเมื่อเรามีอาการดังกล่าวเนาะแสดงว่าเราอะจะต้องเริ่มหันมาดูแลตัวเอง
ค่ะ
ทีนี้เราจะมีจุดแยกอย่างไรคะคุณหมอว่าอาการเนี้ยคือเริ่มเป็นแล้วก็เป็นแบบ
ใช่
เอ่อ contemporary เนาะ ก็คือสามารถที่จะเกิดขึ้นแล้วก็รักษาให้หายได้กับอาการบางอย่างเริ่มเข้าสู่ภาวะเรื้อรังค่ะ
อืมก็คืออย่างแรกเนี่ยก็คือถ้าเป็นเรื่องของผมบาง
ค่ะ
คนไข้ส่วนใหญ่นะถ้าผมบางน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มักจะไม่มี ความ concern
อา
มันมักจะกังวลค่ะ
ค่ะ
มักจะเดินเข้ามาเมื่อเรารู้สึกว่ามีอาการที่แบบ เอ๊ะ เพื่อนทัก
อา
รวบผมแล้วกำผมเนี่ยได้
ค่ะ น้อยลง
น้อยลง
อา
แล้วก็ผมมีลักษณะหยาบ
ค่ะ
ไม่ค่อยสวยงามเหมือนเดิม
ค่ะ
ผมขาดนะคะ
ค่ะ
แสกกว้าง ไรผมร่นขึ้นหรือว่า
ค่ะ
see through scalp
ค่ะ
นะคะ อันเนี้ยมันจะค่อยเป็นค่อยไป เวลาเดินเข้ามาพบแพทย์มันจะเป็นระยะที่ค่อนข้างดำเนิน มีการดำเนินของภาวะเนี้ยไปสักระยะหนึ่ง
อา
อันนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ
ongoing and progressive
ค่ะค่ะ
นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นภาวะผมร่วงชั่วคราว
ค่ะ
มันมักจะมี event break เช่น
ค่ะ ๆ
มีความเจ็บป่วย ตั้งครรภ์
อา
ตั้งใจลดน้ำหนักนะคะ
อ๋อ เกี่ยวด้วยเหรอคะ?
รับประทานยาบางอย่าง อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
<laughs> หรือว่าใช้สารบำรุง
อา
มากจนเกินไป
ๆๆ ถ้าเราหยุด ถ้าเราหยุดสิ่งที่ ที่มาเป็นสิ่งเร้า
อืม
มันจะหายไหม?
ปกติอะค่ะ สิ่งเร้าหรือความเครียดที่มากระทบเราอะค่ะ มันจะยังไม่ทำให้เกิดผมร่วงเฉียบพลัน
ค่ะ
มันจะต้องเกิดขึ้นปุ๊บ บางทีความเครียดตรงนั้นหายไปแล้วนะคุณกิ๊ฟ
อา ๆ ๆ
สามถึงสี่ เดือนให้หลังผมถึงเริ่มทิ้งตัว
โอ้เห็นไหมค่ะ
นะคะคนไข้ตกใจนะคะ เพราะว่าผมมันจะร่วงแบบใบไม้ร่วงเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณกิ๊ฟหายใจเนี่ยผมเนี่ยร่วงนั่งคุยกันเนี่ยผมก็คือแอร์เป่ามานี่ผมหลุดนะคะคุณกิ๊ฟ
โถเอ๊ย โอ้ค่ะเข้าใจๆ
ค่ะเหมือนฤดูใบไม้ผลิ
ค่ะๆค่ะ
มันมันสวยอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอฤดูใบไม้ร่วงทิ้งตัวลงหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อา ๆ ๆ ๆ
ผมเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
อันนี้คนไข้ alert แล้วก็ take action เร็วมาก
ถามมาคุณหมอ จุด kick off นะคะ จุดสังเกตนะคะ เมื่อไหร่ถึงจะต้องมาพบแพทย์แล้วคะ
อืม อืม มีสองแบบค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่มีอาการเด่น
ค่ะ
เช่น คันศีรษะไม่หาย ส่วนใหญ่ก็เกิน สอง สัปดาห์ก็ควรจะต้องมาพบแพทย์แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันที่สองก็คือเมื่อเราเห็นสัญญาณของผมบางอย่างที่แจ้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้อง take action
ค่ะ
นะคะ เป็นสองจุด
โอเค นะพวกเราต้องจดจำไว้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูแล แล้วก็สังเกตตัวเองก่อนนะ
จริงค่ะสำคัญมาก
นะคะกิ๊บคิดว่าถ้าเราเริ่มดูแลแล้วก็ เอ่อ ดูแลตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย อาจจะรักษาได้ง่ายกว่า เมื่อ เมื่อถึงจุดที่เรียกได้ว่าเข้าสู่ภาวะเรื้อรังไหมคะคุณหมอ
จริงค่ะ ใช่ค่ะ ภาวะผมบางเรื้อรังเนี่ยค่ะคุณกิ๊ฟ
ค่ะ
ร่างกายเนี่ยพยายามปรับตัวแล้วก็ช่วย
อา
ช่วยเสริมสร้างเส้นผมใหม่ตลอดเวลา
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ ในที่สุดเนี่ยเขาก็จะอ่อนแรงไป
อา
หรือว่ามีภาวะโรคบางอย่างที่คืบคลานเข้ามาทำร้ายหรือทำลายสเต็มเซลล์รอบรอบรากผม
อ๋อค่ะ โอเค
เขาก็จะจากเราไปเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ทีนี้ก็ไม่มีสเต็มเซลล์ที่จะเสริมสร้างเส้นผมใหม่ให้งอกมา
อา
นับวันมันก็น้อยจำนวนลง
ค่ะๆ
นะคะ ถ้าเรามา take action ช้า ตรงนั้นเนี่ยอาจจะรวบเป็นผังผืดรัดรอบ
อาๆ
รากผมไปเลย แล้วก็ปิดไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปิดจบนะคะ ตรงนั้นก็จะไม่มีผมงอกใหม่อีก เพราะฉะนั้นการที่เรา
ค่ะ
detect ได้ก่อน วินิจฉัยได้ก่อน
ค่ะ
รักษาเร็ว แก้ได้เร็ว ผลการรักษาดีกว่าค่ะ
โอ้ อันนี้
ค่ะ
ตอบโจทย์หลากหลายคนมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่กำลังมีปัญหานะคะ
ค่ะ
ซึ่งขอให้พวกเราทุกคนนะคะ เริ่มจากการสังเกตตัวเราเองก่อนนะคะ
จริงค่ะ
แล้วที่ Eleven i Clinic นะคะ มีแนวทางในการดูแลปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านอย่างไรบ้างคะ
โดยรวมๆนะคะคุณกิฟต์เราก็จะเน้นเรื่องของการรักษาที่ต้นเหตุนะคะไม่ใช่รักษาที่ปลายเหตุ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือเราจะรวบรวมประวัติทั้งหมดนะคะการตรวจสภาพหนังศีรษะตรวจร่างกายนะคะรวมถึงอาจจะต้องมีการเจาะเลือดด้วยแล้วมาประมวลผล
ค่ะ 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 อ๋อค่ะค่ะ
นะคะเพื่อหาว่าในหนึ่งคนเนี่ยเขามีกี่ปัญหาบนหนังศีรษะของเขากันแน่
โอ้ อันนี้สำคัญค่ะ
นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาแยกกลุ่ม
ค่ะ
อธิบายให้คนไข้เข้าใจว่าเขามีหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแต่เขาจะต้องดำเนินการเริ่มต้นในการฟื้นฟูเส้นผมและหนังศีรษะด้วยวิธีการและเทคโนโลยีอะไรบ้าง
ค่ะ
เช่นใช้ตัวบำรุงไหม การผลักวิตามินแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
ใช้เลเซอร์รักษาก่อนไหม
ค่ะ
นะคะ ควบคู่ไปกับการปรับตัวยา เลือกตัวยาและวิตามินให้เหมาะกับเขา
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็น
ค่ะ
personal customize
ค่ะ ค่ะซึ่งควรจะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไหม
ค่ะ solution ทุกคนจะต่างกันหมดเลยค่ะคุณกิฟต์มันมันจะไม่มีแบบว่าคุณเดินมาเอ่อเหมือนเช่นเป็นสิวสามเม็ดคุณจะต้องจ่ายยาสูตรที่หนึ่งอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่ใช่นะคะ
ใช่ไหม <chuckles> ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วมันจะต่างกัน เพราะว่าเวลาเราเลือกเนี่ยเราจะต้องกะเกณฑ์วิตามินและโปรตีนที่มาบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะเนี่ยให้เข้ากับคนคนนั้น
ค่ะ อืม
ให้เข้ากับปัญหาเขาเพราะเรารู้ว่าอะไรที่มากไป
ค่ะ
มันก็จะทำให้ผมร่วงมากขึ้น
อา
อะไรที่น้อยไปมันก็จะอาจจะไม่ได้ถึงเป้าหมาย
ค่ะค่ะ
นะคะ แล้วก็อย่างที่สามถ้าเราใช้สองอย่างแรกแล้ว ทั้งตัวยาบวกเทคโนโลยีแล้วเนี่ย
อา ค่ะ
มันเสริมสร้างได้บางส่วน
ค่ะ
เราจะมีระยะเวลาที่เรียนแจ้งคนไข้ว่าความคาดหวังต่อไปเนี่ยคนไข้อาจจะต้องมีตัวช่วยนะ
อา
เช่นการย้ายเส้นผมมาปลูก
ค่ะ
มาเพิ่มบางบริเวณที่มันไม่ตอบสนอง
ค่ะ อา
อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องเดินไปด้วยกัน
ค่ะ อา
นะคะ
ค่ะ คุณหมอพอจะเล่าถึงเทคโนโลยีต่างๆให้พวกเราฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะ ว่าตอนนี้ในปัจจุบันเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพเส้นผมรวมไปถึงรากผมมีอะไรบ้างคะ
ได้ หลักๆเราแบ่งเป็นกลุ่มดีกว่านะคะคุณกิฟต์
ค่ะค่ะ
ก็คือกลุ่มแรกก็คือการฟื้นฟูและบำรุงหนังศีรษะและเส้นผม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ถ้าหนังศีรษะมีอาการอักเสบนะคะหรือเป็นตัวโรค
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราก็จะมีตัวที่เรียกว่า Excimer Laser เข้ามาดูแล
ค่ะ
และหลักๆก็ง่ายๆเลยถ้าเป็นหนังศีรษะอักเสบเรื้อรัง มันจะลดปริมาณการใช้สเตียรอยด์บนหนังศีรษะ
ค่ะ
โดยการใช้แสงเลเซอร์ตัวนี้เข้ามาช่วยนะคะหรือเป็นโรคสะเก็ดเงินบนหนังศีรษะ
ค่ะ
โรคด่างขาวบนหนังศีรษะ
อา
โรคภูมิแพ้รากผมบนหนังศีรษะ แล้วก็จะสามารถปรับโปรโตคอลนี้ให้เข้ากับแต่ละคน
ได้ค่ะอา
นะคะ เส้นผมก็จะค่อยๆมีโอกาสได้งอกมากขึ้น เพราะว่าตัวเลเซอร์ตัวนี้จะไปกำจัดจุดอ่อนหรือกลไกการเกิดเนี่ยในระดับเซลล์
อา ๆ ๆ น่าสนใจนะคะคุณหมอ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เรารับสเตียรอยด์ต่อเนื่อง
นะคะ
แล้วก็เป็นระยะเวลายาวนานเนี่ย กิ๊บก็ไม่แน่ใจว่ามันปลอดภัยสำหรับ เอ่อ คนไข้หรือเปล่าค่ะ
ต้องเป็น customize เช่นกันนะคะเพราะว่า
ค่ะค่ะ
หลายคนเนี่ยเขาเรียก steroid phobia คือความกลัวในการใช้สเตียรอยด์
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องเรียนแจ้งว่าสเตียรอยด์เนี่ยก็ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็น first role นะคะใน
ค่ะ
guideline ของสากลนะคะยังไงเราก็ต้องมีบ้าง
ค่ะ
แต่ว่า
อา
ถ้าอยู่ภายใต้การควบคุมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ค่ะ
เราจะคอย มอนิเตอร์คอย
อา
ดูแลและปรับความเข้มข้น แล้วพยายามหา solution อื่นเนี่ยมาควบคู่ทดแทนเพื่อลดปริมาณสเตียรอยด์ในระยะยาวได้
อันนี้ดี อันนี้ดี
ก็จะเกิดความปลอดภัยในการรักษา
ถือว่าเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ที่เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้จริงๆ
ค่ะ ดีมากๆค่ะใช่ค่ะ
แล้วคุณหมอมีตัวอื่นๆที่ปัจจุบันนี้เรามีการใช้กันอยู่บ้างไหมคะ
มีค่ะ ก็จะเป็นขั้นต่อไปนะคะที่บางท่านอาจจะเรียกว่า
ค่ะ
hair spa scalp treatment แล้วแต่เลยนะคะแต่หลักๆแล้วมันคือการให้วิตามินหรือโปรตีนเนี่ยเข้าไปบำรุงรากผม
อาๆค่ะ
นะคะ ลดการเสื่อมสภาพหรืออักเสบของหนังศีรษะนะคะ เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ใช้วิตามินกับโปรตีนเข้ามาช่วยนะคะทีนี้จะนำวิตามินและโปรตีนเนี่ยลงไปสู่รากผมได้ยังไงนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ อา
เอาเบาๆก็จะเป็นเรื่องของการทานะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้ว่าวิตามินตัวนั้นมันมีโมเลกุลที่ค่อนข้างใหญ่ต้องการผลักลงไป
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีการผลักวิตามินให้นะคะ
ค่ะ
ก็จะใช้เทคโนโลยีที่นี่เราใช้ electrophoresis นะคะ มันจะเป็นการเหมือนผลัดเซลล์ผิวให้ด้วยนะคะ
อา
เหมือนกับ
ค่ะ
dandruff อะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นสะเก็ดเนี่ยมันก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในระยะเวลาที่เราทำการรักษาอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะรู้สึกว่ามีการผลักเย็นๆบนหนังศีรษะ มีอะไรวิ่งๆนิดหน่อยไม่เจ็บเลยนะคะช่วงนั้นเนี่ยวิตามินจะถูกผลักลงไประหว่างเกล็ดผิว
อา อา ค่ะ
ให้ซึมลงไปในรากผม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ออก action ได้เร็วขึ้น
คำว่าออก action ตรงเนี้ยมันเป็นยังไงคะคุณหมอ
อืม แล้วแต่ชนิดวิตามินที่เราเลือกนะคะ
ค่ะ
เช่นเราอาจจะมี zinc
อา
ค่ะ อลูมิเนียม มีตัวไบโอตินนะคะ
ค่ะ
ก็รู้รู้กันแบบอยู่แล้วว่ามันทำให้เกิดสร้างความแข็งแรง
ของเส้นผมด้วย
นะคะเส้นผมนะคะแล้วก็ลดการอักเสบของหนังศีรษะ
อา โอเค ค่ะ
เพราะบางโรคเนี่ยปริมาณ zinc ไบโอตินเนี่ยในเซลล์ของหนังศีรษะเนี่ยมันลดลง
ค่ะ
เราก็ให้เสริมไปด้วย
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะคะหรืออาจจะบวกยาลดการอักเสบ
ค่ะ ค่ะ อา
ของหนังศีรษะตรงนั้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับภาวะการอักเสบอันนั้นนะคะว่าเราจะเลือกอะไร
ค่ะ ค่ะ
ส่วนโปรตีนส่วนใหญ่เราจะใช้พวกตัวกรดอะมิโนเพปไทด์ตัวใหม่ๆ
ค่ะ
ขนาดเล็กๆนะคะเข้าไปเพราะเราทราบว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสร้างเส้นผมเช่นกัน
ค่ะ อา ค่ะ
นะคะสับสน
อา
ค่ะค่ะ
ทีนี้หลาย ๆ คนอาจจะเริ่มมีความกังวลนะคะคุณหมอ โดยเฉพาะภาวะศีรษะล้าน หรือว่าศีรษะบางจากพันธุกรรมซึ่งตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ทางเทคโนโลยีหรือว่าการทานยาเนี่ย อาจจะไม่ได้เข้ามาตอบโจทย์ได้เพียงพอแล้วก็ทันนะเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกว่าบางคนก็มีภาวะที่ศีรษะล้านเฉียบพลันก็มีศีรษะบางเฉียบพลันก็มีตรงเนี้ยค่ะ
อืม อืม
เรามีทางแก้ไหมคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยในงานวิจัยทั่วไปนะคะ เราก็ยังยืนยันว่าการใช้หลายๆองค์ประกอบร่วมกันเนี่ยได้ผลดีกว่าการใช้การรักษาเพียงอย่างเดียวใช่ค่ะ
ค่ะ อย่างเดียว อา ค่ะ
ก็กลับไปที่มาตรฐานของการรักษา
ค่ะ
นะคะ ในงานวิจัยทั่วไปก็จะรายงานว่าการทาอย่างเดียว ยาเสริมสร้างเส้นผมนะคะ ก็จะได้ประโยชน์ประมาณหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
การใช้ low level laser หรือเลเซอร์อ่อนๆที่เป็น
ค่ะ
home use ที่สามารถซื้อแล้วพกพาไปใช้ที่บ้านได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อา
ก็จะช่วยได้อีกประมาณนิดนึง อย่างเงี้ยค่ะ
อา
มันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนไข้ที่มีความคาดหวังมากกว่านั้น
ๆ แล้วเขาจะทำอย่างไร
นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มมองหายาและวิตามินกิน
อา
เอามารับประทานเสริม
ค่ะ ค่ะ
คู่กันก็จะดีขึ้นไปอีกนิดนึง
อา
หลังจากนั้นก็เริ่มใช้พวกเทคโนโลยีเนี่ยมาผลัก
ค่ะ
เพื่อให้การซึมของเม็ดยาต่างๆเนี่ยที่ที่ถูกกลั่นกรองมาแล้วว่าเหมาะกับเขาเนี่ยมันออก
ค่ะ
action ได้มากขึ้นอีกนิดนึง
เสริมประสิทธิภาพค่ะ
ใช่ค่ะก็จะกลายเป็นว่าการรับประทาน การทาและใช้การทรีทเมนต์ได้ผลรวมกันเนี่ยมากกว่าการใช้ทาอย่างเดียวหรือกินยาอย่างเดียวหรือใช้ทรีทเมนต์อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเกิดความ balance ขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าต้องมาทำทรีทเมนต์บ่อยเกินไปการใช้ชีวิตปัจจุบันก็อาจจะไม่เหมาะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะการรับประทานยาหรือทายาเองดูจะเหมาะนะคะทำได้ทุกวันแต่บางท่านก็ไม่สามารถทำได้สม่ำเสมอ
อืม ค่ะ
นะคะเราก็จะต้องเรียนแจ้งคนไข้ว่าความสม่ำเสมอก็มีผลอย่างมากเช่นกันนะคะถ้าสุดท้ายแล้วทำทุกอย่างมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเราเราจะต้องประมวลใหม่เช่น
ค่ะ
หกถึงแปด เดือนยังไม่มีผมงอกใหม่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อาจจะต้องมานั่งดูว่าการเสริมสร้างเส้นผมเนี่ยจะไปต่อเรื่องของการย้ายรากผมไหม
อา
นะคะหรือการเสริมสร้างเส้นผมใหม่ในเทคโนโลยีที่
ค่ะ
advance ขึ้น
ค่ะ
นะคะ
หลายคนสงสัยนะคะว่าการปลูกผมคืออะไร วันนี้มีคำตอบค่ะ
การปลูกผมก็คือการย้ายรากผม
ย้ายไปถึงรากผม
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ
ย้ายรากผมเนี่ยจากในบริเวณที่ไม่มีตัวโรคหรือพันธุกรรมมาบังคับ
อา
ก็คือ healthy สุขภาพดี
ค่ะ
มาปลูกถ่าย
ค่ะ
ลงไปในบริเวณที่มีปัญหาผมบาง
อ๋อค่ะ
ค่ะก็คือย้ายจาก healthy hair มาปลูกบน
ค่ะ
unhealthy area
ค่ะ
ใช่ค่ะประมาณนี้ซึ่งปกติเนี่ยการย้ายรากผมเนี่ยเราทำกันเป็นเอ่อเรียกได้ว่าทุกคนในในในโลกใบนี้เนี่ยคุ้นเคยนะคะก็จะได้ยินการปลูกถ่ายรากผมอยู่แล้วนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะค่ะ อา ค่ะ
hair transplant นั่นเอง
ค่ะ
นะคะเราก็จะทำเมื่อเราแน่ใจว่าการใช้ยาหรือการใช้เทคโนโลยีเสริมสร้างเส้นผมเนี่ย
อา
มันทำมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องไปต่อกับมันคือเพิ่มความหนาแน่นของเส้นผมขึ้นในบางบริเวณที่ไม่ตอบสนองกับการรักษาในเบื้องต้น
ค่ะ อา ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะก็สามารถทำได้
ค่ะ
ซึ่งหลักใหญ่ใจความก็คือทำบนหนังศีรษะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะทำไรผมใช่ไหมคะเติมแสกที่บาง
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้ก็หมายรวมไปถึงการปลูกคิ้วปลูกขนตานะคะปลูกหนวดแล้วก็ปลูกเคราได้ในในบางบางท่านที่มีปัญหา
อา ปลูกขนตา จริงๆเรียกได้ว่า สามารถทำได้หลากหลายบริเวณ
ใช่ค่ะ
ด้วย ด้วย logic เดียวกัน ก็คือนำส่วนที่แข็งแรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไป ไปไว้แทนที่ส่วนที่ไม่แข็งแรง
ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ จริงๆก็เซอร์ไพรส์นะ วันนี้ได้ ได้ทราบเลยว่าสามารถทำได้หลากหลายบริเวณค่ะ
ค่ะ
ในยุคที่วิวัฒนาการทางการแพทย์ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ หลายกระแสพูดถึง cell therapy นะคะ ขอถามคุณหมอตรงไปตรงมาเลยค่ะว่าจะนับว่าเป็นอนาคตใหม่ของการที่จะเข้ามาดูแลสุขภาพเส้นผมของพวกเราไหมคะ
เป็นความหวังใหม่ค่ะคุณกิฟต์
ค่ะ
นะคะแล้วก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันมีรายงานงานวิจัยของการนำ
ค่ะ
cell therapy เนี่ยออกมาจากเจ้าของเซลล์นะคะแล้วก็นำมาเพาะเพิ่มจำนวน
อ๋อค่ะ อา
นะคะแล้วก็ฝากเก็บไว้ได้ด้วยนะคะในระยะเวลายาวนานหลายปี
โอ้
แล้วเราต้องการใช้เมื่อไหร่ก็นำมาเติมในตำแหน่งที่เกิดเหตุนะคะทีนี้ก็เรื่องของการเก็บตัวเซลล์รากผมนะคะไปเพิ่มจำนวนแล้วก็ฝากธนาคารเซลล์ไว้
ค่ะ ค่ะ โอ้ น่าสนใจ ค่ะ อืมธนาคาร
นะคะแล้วก็ เราต้องการเวลาที่ผมบางก็นำเขามา
อาๆ
มามอบให้ตรงหนังศีรษะที่มีปัญหาเนี่ยตอนนี้ในงานวิจัยเนี่ยดีมากนะคะแล้วก็ผลเนี่ยตอบรับดีขึ้นนะคะ
อ๋อเหรอคะ อา
แล้วก็บางประเทศเนี่ยก็คือให้การ approve แล้วนะคะว่าการใช้อันเนี้ยก็เป็นการเสริมสร้างเส้นผม
ค่ะ
องค์รวมนะคะร่วมกับการรักษาอื่นๆได้
โอ้โฮ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ก็หลายคนก็มีความหวังแล้วก็มีกำลังใจนะคะ เพราะเราก็ เอ่อ เห็นตรงกันว่าสุขภาพของเส้นผมของเรานะคะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งสามารถส่งเสริมทั้งภาพลักษณ์แล้วก็ความมั่นใจของเราต่อไปค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาตรวจสุขภาพของรากผมกันค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้เรียกว่า Scalp Scan นะคะ ว่าแต่ขั้นตอนนี้นะคะ มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง คงต้องให้คุณหมออธิบายให้พวกเราฟังค่ะ
วันนี้เรามาคุยเรื่อง Scalp Scan เนาะมันเป็นพื้นฐานแรกเลยที่เราจะรู้จักหนังศีรษะของเราว่าตอนนี้เรามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Scalp Scan เนี่ยมันจะบอกได้ตั้งแต่ระยะว่าเรามีเส้นผมเนี่ยความเข้มข้นความหนาแน่นเท่าไหร่
ค่ะ
จำนวนเส้นผมแล้วขนาดเส้นผมเป็นยังไง
อ๋อค่ะ
นะคะ สภาพหนังศีรษะเป็นยังไงนะคะสภาพเกล็ดผิวหนังบนเส้นผมยังไงและตัวเส้นเลือดด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ให้ไปถึงเส้นเลือด
ค่ะมันก็จะมีมีแพทเทิร์นของเขา
จริงๆ ต้องเรียกได้ว่ามีหลากหลายมิติของการตรวจสุขภาพรากผมนะ
ใช่
ลึกหลายองศาเลย
อันนี้สำคัญมากเลยคุณกิฟต์เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักหนังศีรษะกับเส้นผมเรานะคะเราจะตั้งต้นไม่ถูกเราจะวางแผนการรักษาไม่ถูกเลย
ค่ะ นี่ไง ความเป็นคุณหมอโอนะคะ ก็คือคุณหมอโอมักจะให้คำแนะนำที่ดีกับกิฟเสมอ และที่สำคัญนะคะ วันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันถึงสาเหตุเนาะ ที่ทำให้สุขภาพผมของเราอาจจะยังไม่แข็งแรงนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ วันนี้คงต้องรบกวนคุณหมอแล้วนะคะ
ยินดีค่ะคุณกิฟต์
คุณหมอคะ แล้ว Scalp Scan นี้ช่วยวางแผนในเรื่องของการรักษาอย่างไรบ้างนะคะ
อืมสำคัญค่ะคุณกิฟต์เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเราสแกนแล้วเนี่ยมีการอักเสบของหนังศีรษะหรือมีตัวโรคซ่อนอยู่เนี่ยเราจะต้องรักษาตัวโรคนั้นก่อน
ค่ะ อา
นะคะแล้วค่อยไปเสริมสร้างเส้นผม
อ๋อ แต่อย่างไรก็ตามเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับการวิเคราะห์แล้วก็วินิจฉัยหาสาเหตุของ ของโรคนะคะ รวมไปถึงปัญหาในเรื่องของสุขภาพเส้นผมที่เราจะมาทำการตรวจแล้วก็ดูแลสุขภาพผมกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เริ่มขั้นตอนของ Scalp Scanning นะคะอันนี้คุณกิฟต์อยู่นิ่งเลย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นการถ่าย Top View นะคะหลังจากนั้นเนี่ยหมอก็จะทำการสแกน
ค่ะ
นะคะไปตามแนวแสกของเส้นผมเลย
ค่ะ
อืม กล้องส่วนตัวขยายเนี่ยมันจะ ปรับตาม บริเวณที่เราทำการ ตรวจนะคะไม่เจ็บเลยนะคะคุณกิฟต์จะรู้สึกเหมือนกับมีกล้องกดอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ เราจะเริ่มส่องเส้นผมและหนังศีรษะที่กำลังขยายกลางแล้วก็กำลังขยายสูง
ค่ะ
นะคะ บริเวณที่เราแสกก็จะเป็นแนวกลาง เดี๋ยวเราจะนำภาพขึ้นมาวิเคราะห์นะคะ
ค่ะ
จากการที่เราทำการวิเคราะห์เส้นผมและหนังศีรษะของคุณกิฟต์เมื่อเมื่อกี้นะคะ เราก็ทราบว่ามีปัญหาเรื่องของหนังศีรษะอักเสบนิดนึงนะคะคุณกิฟต์แล้วก็เราจำเป็นจะต้องรักษาตรงนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ให้วิตามินกับเส้นผมและหนังศีรษะนะคะนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็เป็นการใช้เอ่อ customize เอ่อตัวตัวโปรแกรมเนี่ยเพื่อที่จะผลักตัวเสริมสร้างเส้นผม หลักๆก็จะเป็นการรักษา สาม ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการลดหนังศีรษะอักเสบนะคะ ด้วยการใช้ Excimer Laser นะคะ อันนี้ไม่เจ็บนะคะคุณกิฟต์นะคะขั้นตอนต่อไปเป็นการรักษาขั้นที่สองนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราจะทำการผลักวิตามิน แล้วก็โปรตีนบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ แล้วก็ลดการอักเสบของหนังศีรษะให้คุณกิฟต์นะคะ รวมไปถึงการเสริมสร้างรากผมใหม่ๆด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่เรา customize หรือเลือกวิตามิน เลือกโปรตีน เลือกตัวยาบำรุงนะคะ ส่วนเทคโนโลยีที่เรานำมาผลักวิตามินให้คุณกิฟต์ก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่าตัว electrophoresis นะคะ มันจะเป็นการปรับเกล็ดผิวก็คือลดรังแคได้นะคะ พร้อมไปกับการดัดยานะคะ โดยไม่เจ็บนะคะ ผ่านเข้าไปสู่เซลล์รากผม แล้วก็ทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการผลักวิตามินบำรุงผิว แล้วก็นะคะ เราจะค่อยๆทำการผลักไปเรื่อยๆทีละจุดนะคะ จนทั่วบริเวณที่เราจะทำการรักษา ค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อย สาม กระบวนการของการทำการรักษาเส้นผมและหนังศีรษะให้คุณกิฟต์วันนี้นะคะ เป็นการบำรุงและการรักษาไปในตัวเลยนะคะ ก็หลังจากนี้เนี่ยคุณกิฟต์ก็จะต้องมีความสม่ำเสมอในการใช้ยานะคะ ที่บ้านเริ่มจากยาหยอดหนังศีรษะนะคะ เป็นประจำทุกวันแล้วก็จะเชิญคุณกิฟต์มาประเมินเรื่อยๆนะคะ
เส้นผมไม่ใช่แค่ความงามที่มองเห็น แต่คือพลังใจที่เสริมให้เราก้าวเดินอย่างมั่นคงที่ Eleven i Clinic ดูแลใส่ใจตั้งแต่การบำรุงรากผมไปจนถึงการปลูกผมถาวร เพื่อคืนทั้งสุขภาพและความมั่นใจ เพราะความมั่นใจคือรากฐานของทุกความสำเร็จ